Branding Guideline นะครับมันคืออะไรและมีความสำคัญยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ครับสวัสดีครับ ผมต๊ะชาญวิทย์จาก Ideogram Creative Design Agency นะครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง Branding Guideline นะครับมันคืออะไรและมีความสำคัญยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักร้านขายอาหารญี่ปุ่น ชื่อว่าร้านยาโยอิร้านเนี้ยจะมีหลากหลายสาขามากมายพอมีการใช้ branding จากองค์กรต่างๆ หลากหลายมากมายเนี่ยมันก็เกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ง่าย จะทำยังไงให้มันใช้ได้แบบเดียวกันเป็นมาตรฐานเดียวกันและเหมือนกันได้หมด ลูกค้าเลยได้มอบหมายให้ผมเนี่ยทำ Branding Guideline ขึ้นมา เพื่อที่ทำให้มาตรฐานของการใช้ branding เนี่ยเหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าใครจะนำไปใช้ก็สามารถใช้ได้ง่าย แล้วก็ถูกต้องนะครับ เรามาเริ่มจากโลโก้ก่อนเลยนะครับ ปรับแต่งโลโก้เล็กๆน้อยๆเพื่อให้มันเข้าสัดส่วนที่ถูกต้อง ต่อมาก็เรื่องของการระบุสีนะฮะ สีที่ใช้ต้องมีการระบุเป็นลักษณะด้วยกัน คือการใช้สีแบบสีพิเศษ ก็คือสี Pantone นะฮะ ระบุ number ที่ชัดเจน ต่อมาก็เป็นการใช้สี CMYK ซึ่งเป็นการใช้สีในการพิมพ์สิ่งพิมพ์ทั่วไป สุดท้ายก็เป็นการระบุสีแบบ RGB ซึ่งใช้ในจอสกรีนต่างๆ ในโลกดิจิทัลนั่นเองครับ ต่อมาก็คือ Clear Space เนี่ยมีหน้าที่ทำให้โลโก้เนี่ยไม่ถูกรบกวนจาก element อื่นๆ รอบข้าง ซึ่งสิ่งที่สมควรจะนำมาใช้ในการล็อกไม่ให้โลโก้ถูกรบกวนนั่นคือ element บางอย่างที่มาจากโลโก้ตัวมันเอง เวลาใครจะนำโลโก้ไปใช้เนี่ยก็สามารถหยิบจับหรือดึงบางส่วนจากโลโก้ออกมาวัดได้ง่าย เรื่องของฟอนต์ก็ต้องระบุให้ชัดเจนว่าฟอนต์อะไร มีหนามีบาง bold italic มากน้อยแค่ไหน เรื่องการนำโลโก้ไปใช้ในพื้นสีต่างๆนะฮะ เราสมควรจะระบุนะครับว่าจะใช้งานอย่างไร เช่นมีพื้น background สีขาวโดยรอบเสมอ หรือมี outline ของสีขาว ทั้งหมดก็เพื่อที่จะให้โลโก้เนี่ยมันโดดเด่นชัดทุกๆพื้น background นั่นเองครับ นอกจากเรื่องของพื้น background ก็ต้องมีระบุการใช้ของโลโก้นะฮะ สมควรจะใช้อย่างไร และห้ามใช้อย่างไร บางคนอาจจะไปยืดโลโก้หดโลโก้ ซึ่งทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะโลโก้จะมีการผิดเพี้ยนของสัดส่วน เปลี่ยนฟอนต์หรือเปลี่ยนสีก็ไม่ได้เช่นกันนะครับคือเรื่องของ graphic element เราก็สมควรจะมีการระบุที่ชัดเจนว่าจะใช้สีอะไรลดสกรีนได้แค่ไหน สัดส่วนเป็นอย่างไร ในการปูพื้น background ในทุกๆ ครั้ง การถ่ายภาพนะฮะภาพที่เป็นเมนู เราก็จะระบุว่าการถ่ายภาพทุกครั้งเนี่ยภาพอาหารจะต้องชัด อาจจะมี background เบลอได้เล็กน้อยเท่านั้นเพื่อความน่ากิน บางกรณีถ้ามีการ crop ภาพเนี่ย element ของจานเดี่ยวนั้นๆ หรือเซตนั้นๆ ก็สมควรที่จะมี element ครบการ crop เนี่ยก็อาจจะ crop เพียงแค่เล็กๆน้อยๆเพื่อให้เกิดความน่าสนใจขึ้นเท่านั้น นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการใช้งานของภาพถ่าย อาจจะไม่ต้องมีข้อห้ามชัดเจน เช่น ห้ามใช้งานภาพถ่ายแบบสีขาวดำสี monotone duotone ต่างๆ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ดูไม่น่าทานเท่าที่ควร ผมควรจะใช้สีที่เป็นธรรมชาติหรือเป็นโทน warm เท่านั้น ต่อมาก็คือเรื่องของการนำไปใช้ใน format ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของออฟไลน์หรือออนไลน์ เป็นอยู่มุมซ้ายหรือมุมขวาก็แล้วแต่เราผมจะระบุให้ชัดเจน ส่วนของภาพที่จะใช้กับงานนั้นๆ เช่น ภาพอาจจะมีสัดส่วนประมาณ 80% ของงานทุกงานเป็นต้นครับ สุดท้ายนะครับก็คือการใช้โลโก้ในสินค้าอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นของพรีเมียมของชำร่วยหรือจานชามต่างๆ ก็อาจจะมีการระบุอย่างชัดเจน เพื่อที่จะให้แบรนด์ของเราเนี่ยอยู่บนพื้นไหนๆก็แล้วแต่จะเห็นได้โดดเด่นชัดเจนนั่นเองครับ หน้าตามันก็เป็นประมาณแบบนี้นะครับยาโยอิ Branding Guideline จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เล็กๆก็สามารถทำได้นะฮะสำหรับ Branding Guideline ต้องอาจจะเป็นลักษณะแบบกระชับกว่าตรงนี้นิดนึง เพื่อที่จะให้การใช้ Branding ของคุณเนี่ยเป็นไปในมาตรฐานเดียวกันเหมือนกันในทุกๆ ครั้งที่ใช้ ซึ่งจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ สรุปนะครับว่า Branding Guideline เนี่ยควรใช้งานง่าย เข้าใจได้ง่าย เพื่อที่จะให้การสื่อสารของแบรนด์เนี่ยผ่านสื่อต่างๆ ได้อย่างง่ายดายชัดเจนแม่นยำและเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง สุดท้ายนะครับดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวยนะครับ แต่ต้องมีหลักการใช้งานที่ถูกต้อง ไปในทิศทางเดียวกัน และสร้างความน่าเชื่อถือได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การเพิ่มยอดขายได้ที่สุดนั่นเองครับ ถ้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ แล้วครั้งหน้าผมจะนำความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เจอกันครับ